เอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ข้าวกล้องอยากกินไช้เท้านึ่งนะคะมันก็ไม่ได้ทำได้ง่ายและก็ไม่ยากเกินไปนะคะอันดับแรกไช้เท้า1กิโลขูดแล้วก็ ขยำเกลือทิ้งไป1ครั้งไม่ต้องล้างน้ำออกเยอะนะคะเดี๋ยวไม่มีกลิ่นและรสไช้เท้านะคะถั่วลิสงแช่น้ำค้างคืนแล้วก็ต้มให้เปื่อย1ขีดกุ้งนี่ก็ครึ่งขีดแช่น้ำแล้วก็ ซอยให้เป็นบางๆเห็ดหอมก็ประมาณเท่านี้ครึ่งถ้วยขึ้นช่าย ก็เนี่ย2-3กิ่งแล้วก็เอาแต่ก้านนะคะใบเดี๋ยวไว้ปะหน้า ไอ้ตรงนี้เนี่ยกุ้งเนี่ยเราจะแยกเป็น2อันนี้เราก็จะสับนะคะและถั่วเม็ดนี้เดี๋ยวเราไว้โรยหน้าแล้วกุ้งนี่เราไว้โรยหน้าอันนี้ไว้โรยหน้านะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะคลุกเคล้ากันไป พริกไทย1ช้อนโต๊ะ น้ำตาล1ช้อนโต๊ะผงปรุงรส1ช้อนโต๊ะข้าวเจ้า1ถ้วยแป้งข้าวโพดครึ่งถ้วยนะคะ แป้งข้าวเจ้าเนี่ยเดี๋ยวต้องขยักไว้หน่อยหนึ่งเอาไว้เวลาปั้นแล้วไม่ให้มันติดมือเพราะมือเราทาน้ำมันหรือว่าอะไรมันเหลวมันข้นไปค่ะต้องดู ถามว่า เดี๋ยวจะต้องเอาไปผัดทำไมต้องไปผัดเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ผัดเนี่ยคุณจะปั้นไม่ได้ถ้าคุณเอาอย่างปั้นได้คุณต้องทำอย่างข้นและแห้งมันจะแข็งและเหนียวเกินไป บางคนเขาจะใส่แป้งข้าวเหนียวแทนแต่ดิฉันใช้แป้งมันเพราะว่ามันจะแป้งไอ้เท้ายายม่อมมันจะ ข้นแข็งนะคะไม่ชอบ ถั่วนี่ก็จะแบ่งสับครึ่งหนึ่งเวลาคลุกไปนัวๆเลยนะคะเนี่ยพวกเนี้ยคลุกลงไปหมด ขึ้นช่ายด้วยคลุกไปหมดแล้วไปผัด เดี๋ยวดูหน้างานว่าจะเติมน้ำในไช้เท้าไหม เอาละค่ะใส่กระทะนึ่งนะคะหรือว่าใส่ซึ้งนึ่งฉันไม่มีฉันก็ทำอย่างนี้ค่ะแปรรูป ตอนเอาขึ้นนะคะให้ยกอันนี้ขึ้นทั้งอันไม่งั้นอย่ายกอย่างนี้มันจะลวกมือนะคะเด็กๆไฟแรงประมาณสัก15นาทีค่ะ ปิดฝาค่ะ ทดสอบดูนะคะว่าสุกหรือยังจิ้มออกมาอย่างนี้มันไม่มีแป้งดิบๆขึ้นมาก็สุกแล้วค่ะนี่ประมาณสัก10กว่านาทีนะ เขาคงถามว่าสุกหรือยังสุกแล้วค่ะเดี๋ยวจะยกขึ้นมา เอาไว้ให้เย็นแล้วตักขึ้นนะคะอย่างที่บอกให้ยกสองหูนี้ค่ะ ดับแก๊สก่อนนะคะรอสักพักหนึ่งแล้วก็ยกขึ้นมา น้ำจิ้มนะคะง่ายๆคือว่าต้องมีซีอิ๊วดำนะคะซีอิ๊วดำหมดสปีชีส์เนี่ยตัวรอดได้ค่ะน้ำตาลทรายครึ่งถ้วยนะคะน้ำตาลทรายแดงครึ่งถ้วยพริกขี้หนู แล้วก็ไอเนี่ยน้ำ1ถ้วยน้ำส้มครึ่งถ้วยนะคะเดี๋ยวจะเอาน้ำตาลทรายเนี่ยไปทำน้ำตาลทรายแดงในกระทะให้ดูนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไป เอาสองตัวนี้ไปเท่านั้นค่ะ กระทะอุ่นๆนะคะใส่น้ำตาลลงไปผัดนิดนึงเดี๋ยวมันจะ เป็นสีน้ำตาล เด็กๆเข้าใจไหมคะอันนี้แหละค่ะคือวิธีทำโมลาสที่เป็นสีน้ำตาลนะคะ สมัยก่อนเขาไม่ได้ใส่สีอะไรเขาก็ทำอย่างนี้แหละค่ะ natural molasses เดี๋ยวนะคะให้มันบราวนี่ก่อนแล้วจะใส่น้ำตาลทรายแดงที่หลังเพราะว่า น้ำตาลทรายแดงเป็นของดีมีคุณค่า เห็นไหมคะเด็กๆเริ่มขึ้นสีแล้วค่ะ อันนี้นะคะมันจะหอมกว่าซีอิ๊วดำอีกค่ะ เพราะตาสารภาพซีอิ๊วดำหมดก็เลยต้องมาทำวิธีนี้สปีชีส์นี้เราต้องรอดตายนะคะ สวยแล้วนะคะใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป เดี๋ยวต้องหรี่ไฟแล้วใส่น้ำหน่อยค่ะ เราจะใส่น้ำลงไปครึ่งถ้วยก่อน แล้วที่เหลือเดี๋ยวเอาไว้ล้างกระทะค่ะ มันจะได้ไม่มี วัสดุอะไรติด ในกระทะ คนให้ละลายนะคะ อันนี้ไฟอ่อนก่อนค่ะ เพราะว่าทำไม่ทันนะคะ เห็นไหมดำแล้วได้ซีอิ๊วดำเลย ดับไฟแล้วตักขึ้นค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ ไอ้น้ำที่เรากะไว้ใส่1ถ้วยเนี่ย ถ้าเรากักไว้ เดี๋ยวเราก็ไว้ล้างกระทะ ขึ้นมา เปิดไฟนะคะ ทำน้ำวนกระทะ ได้อย่างนี้เลยค่ะ อันนี้ดับไฟแล้วนะคะ ขึ้น เราก็จะได้ น้ำซีอิ๊วดำ นี่ เห็นไหมคะ น้ำซีอิ๊วดำ อันนี้จะหวานจะไม่เค็ม เพราะว่าเดี๋ยวจะใส่ซีอิ๊วขาว เอาละค่ะ ในนี้มีน้ำตาลทรายกับน้ำตาลทรายแดงอย่างละครึ่งถ้วยนะคะ ผสมน้ำ1ถ้วยเอาไป ทำให้เป็นโมลาสนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะผสมน้ำส้มไปครึ่งถ้วย ซีอิ๊วขาวไปครึ่งถ้วย เดี๋ยวเราจะชิมก่อนนะคะ ค่อยเติมน้ำหรือว่าไม่เติมน้ำ โอเค ใส่ไปอย่างนี้ พริกนะคะ ได้แล้วค่ะ ขอชิมหน่อยนะคะ โอเคค่ะ เผ็ดนำนิดๆ เค็มนำหน่อยๆ ที่บ้านไม่ชอบหวานมาก แต่ถ้าเด็กคนไหนมันอยากกิน หวานหรือกินเค็ม ก็ให้มันเติมซีอิ๊วขาวเอา แต่หัดมันไว้อย่างเงี้ยค่ะ แซ่บค่ะ เผ็ดนำนิดๆ แล้วก็ เค็มเปรี้ยวหวานนะคะ